ที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย Notice นะครับ ก็วันนี้นะพี่ก็จะหยิบเรื่องของ unit ที่คิดว่าหาง่ายแล้วก็มีส่วนต่างๆที่สำคัญเนี่ยในแต่ละ phase ของเกมนะครับ ซึ่งโอเคก็ unit ในเกมนี้เนี่ยจะมีมากมายหลากหลายตัวมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของตัวม่วง ตัวฟ้า ตัวทอง ตัวรุ้งนะครับ แล้วก็ยกระดับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Exclusive เป็น Secret แล้วก็สูงที่สุดที่เป็น Rarity อย่างเจ้าตัวของ Vanguard นั่นเอง จากเท่าที่เลื่อนดูเนี่ยหลายๆคนก็จะงงว่า โอ้โห แม่งมีเยอะมากเลย เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีอะไรที่มันพอที่จะใช้งานได้บ้างอะเดี๋ยววันนี้พี่จะมามอบแล้วกันว่า unit ที่ณตอนนี้นะอัปเดต 8.0 พี่มองว่า 1 คือหาง่าย นอกจากหาง่ายแล้วยังใช้งานจริงได้เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆดูกัน ก็อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวพี่นะครับ ยังไงใครที่มีตัวไหนแนะนำหรือมีตัวไหนที่คิดว่าเอ้ยมือใหม่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหาง่ายกว่านี้ แล้วก็โอเคกว่านี้ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ โอเค เราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับ The King Goat of All Time นะครับ Vegeta Super นะครับ โอเค ตัวนี้วิธีการหาก่อนละกัน วิธีการหาก็คือการที่เราเนี่ยทำ quest มือใหม่นั่นเองนะครับ หลายๆคนเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะได้รับ quest ของมือใหม่นะครับ นั่นจึงทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับเบจิต้าที่เป็นตัวรุ้งฟรีได้ 1 ตัวนะครับ ตัวของเบเนี่ยมีค่าวางอยู่ที่ประมาณ 1,200 แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าช่วงแรกเนี่ยแบก story ได้โคตรของโคตรดีเลยนะครับ อันนี้แบกได้ประมาณยันเกือบ story ดราก้อนบอลเลยนะครับ passive มันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าในเรื่องของ damage แล้วก็ placement พวกวางหรืออะไรพวกนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะแจ๋วเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราปั้นเลเวลเยอะเนี่ยสามารถแบกได้ยาวๆทำ challenge ได้ทำอะไรได้ไหวชิลเลย แล้วก็หาง่ายมากๆ อันนี้พี่ให้เป็นตัวที่หาง่ายที่สุด แล้วก็เป็นช่วงต้นเกมคือมันจะสำคัญมาก เวลามีคนถามว่าแบบผมเพิ่งเล่นปั้นตัวไหนดี พี่ว่าตัวนี้แหละปั้นเลเวลยัดตัวนี้เลย เวลาสุ่มตู้อะเอาตัวนี้ไปฟิวส์ก็คือเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง และเอาตัว rare ตัว epic ตัว legend อะฟิวส์ให้กับตัวเบจิต้าจะได้เวลไวๆนั่นเองนะครับพอหลังจากที่เราผ่าน story เล็กน้อยๆตัวที่ 2 ที่พี่จะแนะนำนะครับผมตัวที่ 2 ตัวของ Newsman นะครับก็จะขยับขึ้นมาอีก 1 ตัว Newsman จะเป็นตัวสาย support นะ แต่ว่าจะเป็น support New Gen ตัวนี้เนี่ยค่าวางอยู่ที่ 800 แล้ววางอยู่ได้ที่ 4 ตัวนะครับผมตัวของ Weather Report เนี่ยเราสามารถหาได้จากตู้ Summer Portal นะครับตัวนี้เนี่ยทำไมพี่ถึงแนะนำให้กับมือใหม่ เพราะว่าสามารถวางได้ง่ายมากเลยครับเรื่องของค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 800 เท่านั้นสำหรับมือใหม่บางคนเนี่ยยังไม่ได้ปั้นตัวฟาร์มให้มันมีทองมี fortune อะฉะนั้น 800 อุ้ยดีมากนะครับ ดีมาก damage สุดๆเลย damage คือขยับจากเบจิต้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นอกจากจะ เล่นในส่วนของ DPS ในช่วงแรกได้แล้ว พอ late game เนี่ยก็ยังสามารถเอาไปใช้ support ได้ในเชิง support ได้ เพราะว่ามันสามารถมอบสถานะ slow 50%นาน 30 วินาที แล้วก็สามารถมอบสถานะ bubble ซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยรับ damage เพิ่มเติมได้อีกนะครับ อันนี้สำหรับในส่วนของตัว Newsman ตัวนี้ก็เล่น Summer Event นะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็เอาแก้วชาเนี่ยมาเปิดตู้นั่นเองนะครับ ต่อไปตัวที่ 3 นี่ก็เป็นสาย support นะครับ เป็น Priestess หรือว่าแม่ชีนั่นเอง ตัวนี้สามารถหาได้จาก Battle Pass Level 25 นะครับ ความสามารถของนางก็คือการโจมตีแล้วจะ stun ศัตรูได้นะครับ แล้วก็เวลาศัตรูที่โดน stun lock out อยู่เนี่ยจะทำให้เป็นการ slow ศัตรูแทนเป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในระยะเกิดได้รับ debuff ขึ้นมา หลังจากนั้น 5 วิจะทำการลบล้างสถานะ debuff ทั้งหมดให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะ ตัวนี้ก็เป็นตัว sup ที่ยืนพื้นนะเป็น meta support นะครับ มี stun มี slow แล้วก็มีล้าง debuff ให้เพื่อนด้วย damage นางก็ไม่ได้แย่ครับ เวล 60 damage อยู่ที่ 19,000 ค่าอัพเต็มอยู่ที่ 34,000 ช่วงแรกเนี่ย ถ้าได้ตัวนี้มาพี่ว่าก็ค่อนข้างแจ๋วเลยครับ เพราะ cooldown น้อยด้วยเห็นปะหาง่ายครับ ง่ายๆ เล่น story เล่นอะไรแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เพราะว่า Battle Pass มันเก็บ shield อยู่แล้ว ต่อไป Goblin Killer นะครับ Goblin Killer ทำอะไรได้นะครับ Goblin Killer จะเป็นการโจมตีในรูปแบบแบบใหม่นั่นเองนะครับ คือเวลา Goblin Killer จะโจมตีเนี่ยจะต้องวางกับดักก่อน เวลาวางกับดักแล้วเนี่ย เมื่อศัตรูเหยียบกับดักแล้วอะ Goblin ก็จะตีตามไปด้วย damage แรงมากตัวนี้นอกจาก damage ที่แรงแล้วข้อดีเด่นๆเลยจะมีสถานะ Rupture นั่นเอง Rupture เนี่ยมีประโยชน์มากเวลาเราจะไปเล่นด่านพวก Dragon Ball หรือว่าด่านที่ศัตรูเนี่ยมีการ heal เลือดที่สูงมากๆนะครับ เพราะว่าการ Rupture เนี่ยคือการตัดเลือดถาวร แต่ว่าถ้าอย่าง Bleed เนี่ยมันคือการตัดเลือดชั่วคราวนั่นเอง เมื่อหยุดเลือดไหลก็กลับมา healing ได้ปกติ แต่ถ้าเป็น Rupture เนี่ยเมื่อติดสถานะนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้หยุด regen เลือดถาวรนะครับทำให้ตัวของ Goblin Killer เนี่ยพี่จะแนะนำเป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน เพราะว่า Lancer เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะดวงไม่ดีที่จะแบบได้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีอ่ะมันต้องไปสุ่มตู้ แต่ว่าอย่าง Goblin Killer เนี่ยเราสามารถได้รับได้เลยถ้าเราถึงเวล 50 นั่นเองนะครับ AFK Story สักประมาณ 2 คืนเนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะอันนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นธาตุ Unbound ด้วยนะครับ เอาไปลงหอได้ พอจะเล่นแทน Lancer ได้ แต่ว่าคือมันเด่นคนละแบบละกัน แต่ว่ามันก็เอาไปลงในด่านที่มันเป็นหอคอยชั้น Infinite Tsukuyomi ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พี่แนะนำนะครับ ต่อไปก็คือตัวของ Griffith Griffith จริงๆ นี่พี่แทบจะให้หาง่ายกว่าตัวของแม่ชีกับกอบลินด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็เหลื่อมๆกันนะ ตัวของ Griffith หาง่ายมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าอีเวนต์สุริยุปราคาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกๆ wave 1 ถึง wave ที่ 10 และอัตราการเกิดก็จะอยู่ที่ 1%นะครับ ตัวของ Griffith นะครับก็มันจะมี quest ให้ทำก็คือให้เราเนี่ยเอา unit ของเราเนี่ยไปสังเวยปีศาจที่ Griffith เสกออกมานะครับ ซึ่งเราจะต้องสังเวยทั้งหมด 200 ตัว เมื่อสังเวยเสร็จแล้วเราก็ได้รับของ EVO ที่จะเป็น Awaken King's Egg นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็พอเป็น Awaken ปุ๊บเราก็จะสามารถ EVO ตัวของ Griffith ได้นั่นเอง ใช้โกอยู่ที่ 15,000 นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้ใช้ดาวด้วย นี่จึงเป็นหนึ่งเหตุผลที่พี่มองว่าเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายนะ เพราะว่าไม่ต้องใช้ดาว อาจจะใช้ทองก็จริงแต่ว่าดาวไม่ต้องใช้เนี่ยถือว่าเป็นตัว พื้นฐานที่ดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่าหลังจากที่เป็นร่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็กดสังเวยไปหนึ่งครั้ง I sacrifice ปุ๊บเราก็จะได้เป็นร่างแบทแมนนะครับ แล้วก็พอเรากด I sacrifice อีกรอบนึงเราก็จะได้รับร่างแสงนะครับ ซึ่งร่างแสงเนี่ยมีความสามารถหลากหลายมากๆเลยครับ จะให้เล่าก็คงจะไม่หมดเพราะว่าโอ้คือโคตรโหดแต่เอาเป็นว่า damage ดีมากๆ และค่าวางแค่1,000เดียว ซึ่งเมื่อเป็นร่างขาวแล้วเอาง่ายๆคือเราไม่ต้องอัพเลยครับ มันสามารถอัพให้เราเต็มได้เลย ฉะนั้นนี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราข้ามตัวสปีดวากอนกับทาคาราดะได้เลย ถ้าสมมติว่าเราอยากจะใช้นะโอเคต่อไปอีกหนึ่งตัวอันนี้ยกระดับความยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เจ้าตัว The Struggler นั่นเองหรือกัตนั่นแหละนะครับ โดยตัวของกัตเนี่ยทำไมพี่ถึงบอกว่ามันเป็นตัวที่ทำง่ายใช่ไหมกัตเนี่ยจะมีอยู่2 quest นะครับ คือการที่ Evo Unit Berserk 2 ตัว กับอีกอันนึงก็คือ skill ของ Griffith เนี่ยไปใช้ให้กับกัตนั่นเองนะครับซึ่งมันง่ายมาก เวลา EVO เนี่ยเราสามารถ EVO Griffith ได้เลยนะครับ2ตัวซ้ำมันนับ quest นะครับ ถ้าใครไม่นับ quest แนะนำให้รีเกมออกเข้าใหม่นะครับผม เมื่อเรา EVO Griffith ไปแล้ว 2 รอบเนี่ย พอ quest ที่ 2 ปุ๊บเราก็เอา Griffith เนี่ยไปกด skill I Sacrifice นะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยการ์ดของเราก็จะได้รับดาบนะครับ แล้วเราก็จะเอามา EVO ตรงการ์ดเนี่ยมันจะใช้ดาวค่อนข้างเยอะนิดนึง อันนี้ก็คือพี่มองว่ามันยากกว่าตัวของ Griffith นะครับผม แต่ว่าข้อดีคือเราไม่ต้องเก็บคิว เราสามารถ EVO ได้เลยปุ๊บเราก็จะได้เป็นตัวของการ์ดร่างชุดเกราะนั่นเอง ชุดเกราะโอ้ทำความเสียหายได้เยอะมากเลยครับ ไม่มี trait ก็เก่งได้บอกแบบนี้เลย ความสามารถค่อนข้างเยอะเลย เมื่อถูก stun แล้วจะมอบสถานะเลือดไหลให้กับศัตรูกด Berserker Armor คือ skill กดสามารถได้รับ damage เพิ่มเติมได้ ถ้าสมมุติศัตรูมีสถานะเลือดไหลแล้วมาในระยะการโจมตีจะทำการโจมตีท่าที่ 1 หรือท่าที่ 3 คนที่โดนตีท่า follow up attack ถูกกระเด็นในอะไรประมาณนี้โอ้คือเขาเรียกว่าความสามารถล้นหลามเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียหนึ่งอย่างพี่มองว่าเป็นเรื่องค่าอัพนะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วสำหรับมือใหม่เนี่ยพี่มองว่าเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค ต่อไปตัวรองสุดท้ายตัวนี้เลยนะครับ Lancer เมื่อผ่าน phase ทั้งหมดที่พี่พูดมาแล้วเนี่ยพี่มองว่าเราน่าจะเริ่มมีเพชรประมาณนึงแล้วนะครับ Lancer จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่พี่ค่อนข้างแนะนำนะครับ ถามว่าทำไม Lancer พี่ถึงแนะนำเพราะว่าตัวของ Lancer เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องที่ว่าจะต้องไปฟาร์มเพชรอะนะ Lancer ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หาง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็มีความสำคัญในการลงหอมากๆ เพราะว่าตัวของ Lancer เนี่ยเมื่อ EVO แล้วเนี่ยจะสามารถมอบสถานะ Rupture ให้ได้เมื่ออัพไปถึงเลเวล 7 นะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถฮิวเลือดได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็พอเหลือศัตรูตัวเดียวเนี่ยจะทำการโจมตีแรงขึ้น 75%นั่นหมายความว่าเวลาแบบเจอบอสที่มันแบบเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายเนี่ยตัวของ Lancer ก็จะสามารถช่วยปิดบอสได้นั่นเอง ตัวนี้ก็ดีครับ เพราะว่ามีอันนึงก็คือการโจมตีจะเพิกเฉยอัตราการหลบหลีกของศัตรูนะครับบางหอคอยเนี่ยบางชั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของอัตราการหลบหลีกด้วย ฉะนั้น Lancer ก็อาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆที่เลือกไปใช้งานนั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกว่า Unbound เนี่ยมันสามารถลงในชั้นที่มีสภาพอากาศเป็น Infinite Tsukuyomi ได้ ฉะนั้น Lancer เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายต้องบอกกันก่อนว่าใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จะอธิบายว่าทำไมพี่ยังถึงให้ตัวนี้เนี่ยเป็นหมวดหมู่คำว่าหาง่ายนะโอเคไหมเอสคานอพี่ว่าหลายๆคนที่เล่นจริงๆอะนะน่าจะคิดเหมือนกันกับพี่ แต่ว่าใครที่เล่นแบบ ผ่านๆอาจจะไม่ได้คิดเหมือนพี่ว่าโหพี่การันตี 3 ล้านเลยนะ แล้ว 3 ล้านก็ไม่ใช่ฟาร์มแบบแป๊บๆมันก็จะได้ อันนี้ก็ถูก อันนี้พี่ไม่เถียง แต่พี่จะแนะนำอย่างนี้ว่าตัวของเอสคานอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน Vanguard ที่พี่พูดเลยว่าหาง่ายที่สุดในเกมตอนนี้แหละครับ เพราะว่าอย่างคังุยะตอนนี้นอกจากจะไปแล้วเนี่ยฟาร์มได้แค่ประตูที่จะแบบง่ายๆอะนะ ฟาร์มเร็วฟาร์มอะไรอะก็ต้องฟาร์มประตู ซึ่งการจะฟาร์มประตูก็ต้องมี unit มีอะไรซึ่งมันยาก แต่ตัวของอีเวนต์เอสคานอเนี่ยครับ เราไม่จำเป็นต้องมี unit อะไรเลย เราแค่ไปเล่นอีเวนต์ของเอสคานอแค่นั้นเลยครับ เราเล่น 10 wave เราได้ 3,000 แก้วชา แล้วเราก็ reset แล้วเราก็เล่นแบบนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนอกจากนั้นแล้วอ่ะมัน set macro ง่ายมากๆเลยครับ พอ set macro เสร็จแล้วเนี่ยพี่แนะนำว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรมีมากๆเลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่ คือมันอาจจะหานานจริงแต่ว่าตกวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถได้แก้วชาจากโหมดของเอสคานอเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700,000นะครับ ก็คำนวณดูอะถ้าโดนการันตีจริงๆอะก็ประมาณ 4 วันนะครับ 700,000ล้าน4ล้าน4 4 วันก็เป็นประมาณ2ล้าน8นะครับ ก็ประมาณเกือบ 5 วันอ่ะ4วัน 5 วัน ตัวนี้เนี่ยเมื่อมีแล้วเนี่ยเรื่อง damage เนี่ยหายห่วงเลยนะครับ ตัวนี้จะมี damage ที่จัดจ้านมากๆ ถ้าด่านไหนที่ต้องการ damage เอสคานอรับจบให้ได้หมดเลย passive อันนี้พี่จะไม่ลงลึกแล้วกัน เอาเป็นว่าเอสคานอเป็นหนึ่งในตัวที่อยู่ในเกมตอนนี้นะ แล้ว damage สูงที่สุดนะครับ อันนี้แบบไม่มี buff นะ แล้วก็เวล 60 นะครับ damage จะอยู่ที่ 63,000นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราใส่เอสคานอไปแค่ตัวเดียวใน line up หรือว่าเราเผาช่องรวมกับช่องโล่งทั้งหมดทำให้เอสคานอเนี่ยวางฟรี และสามารถอัพ 1 ขั้นได้ต่อการผ่าน 1 wave สำหรับผู้เล่นมือใหม่พี่มองว่าค่อนข้างเป็นมิตร แล้วก็โอแบกคอนเทนต์ได้นานเลยครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วตัวของเอสคานอก็จะไปลงอีเวนท์ที่มันเฉพาะทางได้ค่อนข้างเยอะเลย อย่างพวกบอสอีเวนต์บอสอีเวนต์ถ้าไม่ใช่เอเลนเนี่ยลงได้เกือบหมดเลยนะ โอ้ซิดด่านแรกด่าน2ด่าน 2 อาจจะต้องเป็นโมนาดแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นที่เราจะต้องปั้นเอสคานอแล้วกัน แต่โดยรวมแล้วคือคอนเทนต์หลังๆอ่ะเอสคานอถือว่ามีส่วนช่วยในความสบายมากๆเลยครับ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเทียบกับความหาง่ายแล้วเนี่ยพี่มองว่ามันยังหาง่ายอยู่นะ อย่างถ้าเราเทียบกับทรงเนี่ยทรงเนี่ยโอ้โหมด 50 ตา AFK อาจจะได้นะ แต่ว่า AFK เนี่ยมันต้องมี unit ประมาณนึงก่อนถึงจะ AFK ได้ แล้วก็อัตราการผ่านมันไม่ได้แบบ 100%อะไรเงี้ย2คังุยะโอ้นั่นแหละลงประตูอย่างที่พี่บอกนะครับ แล้วก็เดวโลหาไม่ได้แล้วโอ้ถ้าเทียบกับเดวโลเดวโลคือโอ้หาอย่างยากเลยครับตอนนั้นอะเออหาคือหายากมากแล้วก็น้อยคนที่จะมีแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโกจิต้าโกจิต้าไม่มีการันตีให้ด้วยเออไม่มีการันตีและลักษณะคล้ายๆคังุยะก็คือต้องลงประตูนะครับ แต่เอสคานอเนี่ยลงแค่อีเวนต์ของแกเนี่ยก็ได้ตัวแล้วอ่ะเอออันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่พี่แนะนำมากๆสำหรับผู้เล่นมือใหม่ โอเคนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดสำหรับ unit 8 ตัวที่พี่แนะนำนะครับว่าให้ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยทำการหานะครับผมบอกได้เลยว่าหามาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นอกจากบางตัวจะมีความ rare อย่างเช่นพวก Battle Pass Unit เนี่ย ในอนาคตมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ย โอเคเขาเรียกว่าเอามาใช้ทดแทนได้ เอามาใช้งานได้ แต่ว่าในอนาคตพอ Battle Pass ใหม่มาเนี่ย ตัวพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำการเก็บสะสมได้ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยก็จะได้หยิบมาใช้อย่างตัวของดันเต้หรืออะไรที่ระยะผ่านไปนานประมาณหนึ่งกว่าที่มันจะตก meta นะครับอะไรประมาณนี้ หรือพวกเลมุที่ก็มีความโดดเด่นในการใช้งานที่ทำการละลายเกราะได้ แล้วก็มี Full AOE อะไรทำนองนี้ก็คือได้หยิบขึ้นมาใช้เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ